วันนี้ได้ พิมพ์เกศบัวตูมมาใหม่นะครับ ก็เอามาอัดให้ สมาชิกลูกเพจดูนะครับ ก็เนื้อก็ถือว่าสวยนะครับผม ซูมได้ประมาณนี้ครับ ผิว สวยครับนุ่ม ขอบพระสึกกำลังดีครับ ใต้ฐาน หลัง ดูรวมถือว่าสวยนะครับองค์นี้ เกศบัวตูมก็คือสังเกตด้านบนนะครับอะไรเงี้ยดิ พอดีมันชี้ไม่ได้ครับ ก็คือ เศียรพระครับผม องค์เศียรพระจะใหญ่ ใหญ่กว่าช่วงลำตัวนะครับ ลำตัวส่วนใหญ่ก็เป็นอกวีนะครับ เนื้อก็มีคราบพอประมาณนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีตรง มีหูพระนะครับ แล้วก็เกศจด ซุ้ม ส่วนองค์นี้ซุ้มจะไม่ลึกนะครับ อาจจะกดพิมพ์ไม่ละเอียดอะไรเงี้ยครับผม คร่าวๆ ครับ ฐานสิงห์สวยครับเรียง เนื้อพระด้วยรวมผมชอบนะครับองค์นี้ ก็เจ้าของเก่าก็ น่าจะเก็บอยู่ในกรอบในเลี่ยมนะครับ แล้วเพิ่งออกมาครับ ก็มี คราบมีอะไรอย่างเงี้ยครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับ